มื้อนี้จะพา nuklengton มาที่บ้านขนม บ่ได้มาโดนโดนละ อยากฮู้เด้ว่ามีหยังกินแน่ เข้ามากะจะเห็นเพิ่นกำลังเฮ็ดทาร์ตไข่อยู่ กลิ่นนี่หอมหอม เป็นตาหวานเป็นตามันคักทุกคนเอ๋ย เว้าแล้วกะมุ่งหน้าไปที่โต๊ะขนมกันเลย ขอบอกไว้ก่อนเด้อ บางอย่างก็บ่ได้ฮู้ชื่อไปจนเบิด นอกจากโตที่มีป้ายเขียนบอกอยู่ แต่ที่แอดฮู้ก็คือเป็นตาแซ่บทุกอย่าง ในฮ้านก็จะมีเป็นประเภทขนมชูครีม ทาร์ตไข่ เค้กไข่ ขนมปังใส่ครีมนมสด ขนมปังหน้าหมูฝอยหน้าหมากพร้าว ขนมปังยัดไส้หมูฝอยและหมูฝอยพริกเผา ขนมปังใส่ช็อกโกแลตและขนมโดนัท อันนี้ก็เป็นเพียงแค่คร่าวๆเด้อ มักฮ้านนี้ขนมปังเพิ่นนุ่มฟูคักเลย นอกจากโตที่ตั้งอยู่เทิงโต๊ะก็ยังมีโตอยู่ในตู้อีกเด้อ จะเป็นประเภทพุดดิ้งนมสดมะพร้าวหอม โยเกิร์ต และกะเค้กหน้าต่างๆ โดยเฉพาะเค้กหน้านิ่มช็อกโกแลตนี่ต้องได้มาลองเด้อ เบิ่งเจ๊ใหญ่เพิ่นจกออกมาโชว์หลายอย่างแฮง ถ้าจะกินทุกอย่างก็คือสิบ่ไหว เดี๋ยวเบาหวานจะถามหา ขอจัดเบาๆก็พอแล้ว และก็ถือเป็นการมาอัปเดตบ้านขนมให้ทุกคนได้เบิ่งนำกัน บางเทื่อมีอันใดเห็นแล้วถูกใจก็จะได้ตามไปจวดหั้นนา แต่ก็อย่าลืมจัดเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มเด้อทุกคน แป้งเค้กกะนุ่ม หน้ากะนุ่ม รสชาตินี่หวานละมุนแบบพอดี กินง่ายคัก ฮ้านบ้านขนมเปิดทุกมื้อตั้งแต่ 10 โมงครึ่งตอนเช้าจนฮอด 8 โมงครึ่งตอนแลง ฮ้านเพิ่นจะอยู่กงกันข้าม หรือว่ายับย้ายซ้ายสวยกับวิทยาลัยรัตนะ ลองไปซอกเบิ่งเด้อ อยู่ใกล้ๆกับอ่างน้ำโพนทันหั่นละ ซอกบ่ยากดอก